นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Pug นะฮะ อยู่กันในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ เขาเรียกว่ามาแนะนำแล้วก็มาตอบคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับ ถามว่าตอนนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว ตัวนี้นะมาสเคลาโนนี่นะครับ หาได้จากไหนนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำแหล่งที่มาแล้วก็ แนะนำนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยหาได้จากไหนบ้างนะครับ ย้ำว่า สำหรับสายฟรีนะสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ต้องแชร์หรอกแค่กดไลค์พอแล้วกด Subscribe กดไลค์พอนะครับแชร์จะไปแชร์ไหนล่ะถูกต้อง <laughs> โอเคนะครับมัสเคโนหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับก็มัสเคโนแหล่งที่มาอันแรกนะสำหรับสายฟรีนะครับ ก็จะมาจากการที่เราเล่น rank นั่นเองนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะพามาดูรางวัลนะครับ ของ rank นะ ก็จะมีมัสเคโนแจกทุก rank นะครับ นี่เห็นไหมมีแจกหมดนะครับ แค่เราเข้าไปเล่น ranking นะครับ นี่นะมีหมดนะมีทุกขั้นนะครับ นี่ผมเลื่อนให้ดู อันนี้คือโหมด head to head นะ นะตั้งแต่ต้นจนถึงนู่นอ่ะ นี่นี่ตั้งแต่ขึ้นขึ้น World Class มาก็มีมัสเคโนแจกแล้วนะครับหนึ่งขั้นนะครับ ไปจนถึงแชมเปี้ยนเลยนะครับ ถามว่า ไอ เล่น rank เนี่ย head to head เนี่ย ผมเล่นขึ้นแชมป์ไปแล้วรางวัลถูกถูกเขาเรียกว่าถูก reset ไปแล้วเนี่ย เล่น Manager จะได้ไหมคำตอบคือได้ครับ นะ สมมุติเพื่อนๆเล่น head to head แล้วก็ขึ้นแชมเปี้ยนนะครับมีมัสเคโนแจกแจกไปแล้วใช่ไหมครับ ส่วน แล้วถามว่าจะไปเล่น วี เอส เอ เนี่ยมัสเคโนมันรวมไหมมันคือมันไม่ได้รวมกันนะเพื่อนๆเออต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับนะ เราได้ใน head to head ยังไง เราก็ได้มัสเคโนใน วี เอส เอ แบบนั้นนะครับ นี่นะมีแจกหมดครับ รวมไปถึงอ่า Manager ด้วยนะ ใน Manager ก็เหมือนกันครับ Manager ก็จะได้รางวัลเดียวกันกับ Head to Head แล้วก็ วี เอส เอ เพราะฉะนั้นนะครับในการเล่น Ranking ของเราทั้งสามโหมดนะครับ ก็จะมีมัสเคลาโนแจกอยู่ในนี้หมดทุกโหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเข้ามาเล่นเข้ามารับของรางวัลกันด้วยนะครับ ส่วนแหล่งที่มามัสเคลาโนแหล่งที่สองนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเห็นแลกเปลี่ยนไหมคลิกเข้าไปครับ อ่า แล้วก็จะกดตรงแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ มันจะมีสองอันนะ มีแลกเปลี่ยนไอเทมกับแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ เราคลิกไปที่แลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ แล้วมัสเคลาโนจะอยู่ตรงนี้ครับ การเลื่อน rank และการฝึกนั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีมัสเคลาโนแจกนะครับ เงื่อนไขก็คือเราจะเอานักเตะ โอ วี อาร์ รวมกันนะ ใช้คำว่ารวมกันทั้งหมดห้าตัวนะครับ ในการแลกมัสเคลาโนหนึ่งตัว นะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆจะต้องมี เก้าสิบ อ่ะ นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ ก็ไปหาซื้อได้ตามตลาดนะครับ ตัวละล้านกว่าบาทนะ ถ้าไม่มีก็ตัว แปดสิบเก้า มาตีขึ้นเม็ดเขียวก็ได้นะครับนะ ตีขึ้นเม็ดเขียวให้มันเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ ทั้งหมดจำนวน ห้า ตัวนะครับ ก็จะสามารถแลกมัสเคราโน่ได้ หนึ่ง ตัวนะครับ มีจำกัดที่ สอง ตัวนะครับ แล้วถามว่าถ้าเราแลกมัสเคราโน่ไปแล้ว สอง ตัว เราจะมีโอกาสได้อีกไหม คำตอบก็คือ อ่า ไม่มีแล้ว แต่ไม่มีในสัปดาห์นั้นนะครับ เพราะว่ามัสเคราโน่จะถูกรีทุกๆวันพฤหัสนะครับ สมมุติผมแลกวันนี้ไปแล้วนะครับ ก็หมดไปแล้ว สองทับสอง ใช่ไหมครับ ก็จะถูกรีเซ็ตอีกทีหนึ่ง ในวันพฤหัสหน้า เพื่อนๆก็เข้ามาแลกตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนถัดมาครับ เอ่อ สำหรับแหล่งที่มาของมัสเคราโน่นะครับ ก็จะมาอยู่ใน Star Pass นะครับ ของแต่ละ pass นั้นๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมา อ่า มาดูนะครับว่า ไอ้ pass อาจจะแจกอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ก็จะเป็น pass ล่าสุดนะครับของฮัมซิกนะ ก็จะไปแจกนี่เห็นไหมของเราคือสายฟรีนะครับ จะอยู่บรรทัดล่างนะครับ อันบนมันเป็นสายของสายเติมเขานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ pass ก็ซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงหรอกนะ อย่างอันนี้ก็แจกประมาณสองตัวสามตัว นะ ก็เข้ามาดูกันได้ นะครับสำหรับใน pass ก็จะมีมัสเคราโน่แจกอยู่นะครับ ส่วน ถัดมานะครับ แหล่งที่จะไปเอามัสเคราโน่นะครับ ที่มันแจกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะตามกิจกรรมต่างๆนะ อย่างกิจกรรมล่าสุดนะครับ กิจกรรมใหญ่ของเขาก็จะเป็นกัปตันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ตามกิจกรรมของกัปตันต่างๆ เขาก็จะมีมาสเคราโน่ที่จะมาแจกเพื่อนๆทุกๆกิจกรรมนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ของกิจกรรมตอตตี้นะครับ ตอตตี้นี่แหละนะครับ ในนั้นก็จะมีเอ่อนี่มีมัสเคราโน่แจกตรงนี้ สองตัว ตรงนี้เลยพลิกๆห้าตัวนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการได้มัสเคราโน่ก็คือการทำภารกิจนี่เองนะครับ เพื่อนๆก็ ขยันทำภารกิจแล้วก็เอามาแลกได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันมัสเคราโน่หาไม่ยากนะครับ เนาะ ก็ พยายามหมั่น นะหมั่นทำแล้วก็เอามาแลกเอา นะครับ ส่วนสุดท้ายครับที่เราจะหามัสเคราโน่ได้จากสายฟรีนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงหน้าอีเวนต์สดครับ จะเป็นตรงนี้เลยค่ายเฟ้นหาตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะเห็นเวลาด้านล่างใช่ไหมครับ นี่คือเวลาการรีอ่ากิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่ากิจกรรมนี้นะ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ อย่างนี้ผมเล่นเล่นค้างไว้นะครับ ทั้งหมดจะมีสี่ตานะครับ ถ้าใคร ไม่เคยเข้ามาดูเลยลองเข้ามาเช็คดูนะ ของแล้วมันดีมากๆนะครับ อย่างที่เห็นเลย นี่อย่างล่าสุดนะครับ ผมผมได้ลองเล่นดู มันจะเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ให้เราเลือกทีม เพื่อที่จะเอามาสู้กันนะครับ อารมณ์เหมือนเราไปลงแรงแหละ แต่เป็นการลงแรงที่เราสามารถเลือกทีมเล่นเองได้นะครับ ไม่ต้องเอาทีมเราไปลงนะ อย่างเนี่ยผมผมเลือกทีมเป็นทีมอ่ากัปตันนะครับ ทีมล่าสุด ซึ่งมันจะมีทีมให้เราเลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับ อาทิเช่นพวกเอ่อกิจกรรม Inferno นะครับ Team of the Week Team of the Year นะครับ มีหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกทีมที่เพื่อนๆอยากเล่นนะ ก็เข้ามาเล่นได้ครับ ส่วนผลรางวัลค่าตอบแทนก็จะตามนี้เลย สี่รอบนะครับ มีมัสเคโนแจกถึงสองตัว พร้อมกับเงินอีกอ่าสามล้าน นะ ซึ่ง ถามว่าถ้าพี่ครับผมมาเล่นเนี่ยแล้วผมแพ้เนี่ย ผมจะได้อะไรไหมครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะ เพราะว่ามันมีให้เราลองใหม่อีกห้าครั้งนะครับ เพื่อนสามารถแพ้ได้ถึงห้าครั้งเลย สมมุติเพื่อนๆเล่นได้ผ่านมาสองครั้งใช่ไหมครับ แล้ว หรือเพื่อนๆไม่ผ่าน ไม่ผ่านในที่นี้ก็คือแพ้ห้าตารวดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รางวัลอยู่นะ แต่ได้แค่สองรอบอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผ่านไปแล้วสองรอบใช่ไหม แล้วเราไม่สามารถที่จะชนะได้อีกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไป สอง เขาเรียกว่ารางวัลสองขั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ อีกสองรอบนะ เดี๋ยวมาดูนะว่ามันแจกจริงๆนะครับ อ่ะ ก็ เสร็จสี่ตาแล้ว นะครับ มันก็จะแจกแบบนี้นะครับ ทุกวันนะครับ ก็เข้ามาเล่นมารับได้นะครับสำหรับมัชชิราโน่นะ มันจะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์นี่แหละนะครับ ให้เราได้ลองวอร์มดูด้วยนะครับ ก็ดีดีเหมือนกันนะสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ นี่นี่ดู นี่นะ จะแจก รางวัลแบบนี้เลย นะครับ มีทุกวันนะ ให้เราได้เล่น ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะ วิธีการหามัสเคลาโน่นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ที่ไม่ต้องเสียตังค์เติมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่มี วิธีหามัสเคลาโน่ฟรีแบบอื่นก็ลองคอมเมนต์มา แนะนำเพื่อนๆในช่องได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ